ลพบุรีผู้ใดมากับผู้นั้นได้เด้อผู้ใดบ่มานอนอยู่เฮือนบนบ่เราไปแจกให้เด้ผู้ใดมาก็มาลงทะเบียนว่าเพิ่นสิให้มีซื้อมีหยังเพิ่นก็สิเอาให้เอาให้เอาให้อันนี้ถือว่าทำบุญใหญ่มหาทาน มหาทานตั้งขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันสองรถใหญ่นี่เอิ้นว่ามหาทาน ท่านหน่อยได้หลายเป็นผู้ใดล่ะอีแม่ ท่านหลายได้หลายเป็นผู้ใด ท่านหน่อยได้หลายเป็นนางปุณณาท่าสีท่านปั้นเขาจี้ปั้นเดียวเท่านั้นละอีแม่บ่ต้องท่านหลายดอกว่าแต่มีเจตนาถ้าบ่มีเจตนาท่านเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนก็บ่ได้บุญ ยังจะบ่ได้บ่มีเจตนานี่เพิ่นว่าท่านเอาหนา ท่านเพื่อเอาหนาท่านเพื่อเอาตา ท่านอาไลท่านอาศัยท่านไปแล้วก็จมน้ำท่านเพื่ออยากได้ท่านเพื่อหวังกินอันนี้บ่ได้บุญ นางปุณาท่าสีท่านปั่นเขาจีปั่นเดียวให้พระพุทธเจ้า นั่งไปตำเขานั่งเป็นข่อยขามาใส่เขาเขาให้ไปตำเขาเบิดขึ้นตั้งแต่สามพันปีพระเว้า พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้หมอลำทั้งหลายก็เอามาสอนลูกสอนหลานต่อ บ้านนั่งตำเขาเบิดขึ้นนั่งกลับเมื่อบ้าน นั่งหิวเขานั่งเมื่อยเนาะ เจ้านายก็มึงบ่ต้องกินมึงไปตักน้ำเจ้าก่อน เจ้านายว่า นั่งก็หิวแห้งนั่งก็ได้ กำเอาห้ำกับเข้าไปอ่อนๆจีไฟเหลืองไอ้หอยเสียพกสินไปตักน้ำ ไปตักน้ำพระพุทธเจ้าเดินจงกรมบิณฑบาตมา นางมีใจจิตศรัทธาอยากทานเห็นพระพุทธเจ้า อุ้มบาตรมาโอ้ยเพิ่นก็สิหิวคือผู้ขานี่เนาะผู้ขาก็หิวเพิ่นก็สิหิวเนาะเพิ่นจะมาแต่ดึกแต่เดือนนางว่านางก็ตัดสินใจเอาปั้นข้าวจีอยู่ในพกสินนี่ใส่บาตร หูว่ามันอยู่ในพกสินอยู่นางก็มีเจตนาอยากเอาทาน ท่านเข้าไปแล้วเอาไปฉันบ่เนาะสิกินบ่เนาะน้อยอกน้อยใจ พระพุทธเจ้าบอกอานนท์ เอาผ้ามาลองปั้นข้าวจีบังก็ดูอานนท์สิสันปั้นข้าวจีพระพุทธเจ้าว่าสำนันนางมีความ ปลื้มอกปลื้มใจ ตายไปแล้วนางไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ท่านแค่ปั้นข้าวจีแต่ว่าเหตุบุญข้าวจีอยู่ในหีบสิบสอง ท่านอีกผู้หนึ่งท่านหน่อยได้หลายมันเท่าตินบาล เท่าตินบาลท่านแค่เงินบาทเดียว เราก็ยังได้พลาได้อานิสงส์บริมีบาปขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์พุ่น เราเราไปเห็นเศรษฐีสร้างกองมหากฐิน เราป่วนป่วนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วอยากกินอยากทานน้ำเศรษฐีเศรษฐีแล้วว่าว่าเป็นคนยาจกหนีไปไกลๆจะมาใกล้มาทัดมึงเป็นคนทุกข์คนยาก ไรเราเราเรามีจิตศรัทธาอยากทานเรานุ่งกางเกงตัวเดียวเนี่ยเราแนมหาแนวยังสิมากินมาทานก็มีเราตัดสินใจเอาไปสักสักเอาไปขาย ในเงินหามาทบเป็นเงินหนึ่งบาทไปซื้อได้กับเข็ม จังได้มีบริขารกองมหากฐินครบแปดอย่างตั้งแต่บาทนี่บาทผ้าสังฆาปาจีวรผ้าตะบงมีดโกนเข็มปฏิโกนแอลผ้ากองน้ำครบบริขารแปดอย่างเล่าก็ได้พลาเกิดตายไปแล้วแล้วก็ได้เป็น เทพบุตรเทวดาซึ่งสันฟ้าก็ได้ไปรับกรรมรับเวรอันนี้ท่านหลายหลายเป็นพระเวสสันดร ท่านจนเป็นมหาท่าน ผู้ที่สองก็เป็นเสียใหญ่นี่ละจะเป็นมหาท่านนี่ ท่านจนเป็นมหาอย่างจะว่ามหามันใหญ่ นางฟ้ารับอยู่นี่ก็จะหูว่าบุญเป็นตัวจังไหน ท่านไปแล้วที่ได้บุญบ่ แต่ตัวบุญมันเป็นตัวจังใดตัวบาปมันเป็นตัวจังใดคำพังเพยเปรียบเทียบไว้ว่า ตัวบุญนั้นหัวดำกลการตัวบาปนั้นหัวโลนนุ่งเหลือง เป็นอย่างจังว่าหัวดำกลการตัวบุญเปรียบเทียบใส่แม่ผึ่งเอาผึ่งมาสีเป็นเทียนไต้บูชาดอกไม้ อยู่ในวัดว่าอารามอยู่ไสก็สร้างถ้าเฮาทำบุญ เฮาต้องมีค่ายมงคล เฮาต้องมีเทียนไต้บูชาดอกไม้ไต้บูชาพระพุทธเจ้า ก็ได้เอิ้นว่าตัวบุญนั้นหัวดำกลการตัวบาปนั้นหัวโลนนุ่งเหลืองหัวโลนนุ่งเหลืองนี่เปรียบเทียบใส่พระสงฆ์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า นั่งอยู่เก้าอี้หันละมึงเอายางไปเสยบ่ดอมหัวดอมหาโอ้ยจะยางไก่ไก่พนอพยานบาปบ่ ก็ได้เปรียบเทียบใส่ตัวบาป ตัวบุญนั้นหัวดำกลการตัวบาปนั้นหัวโลนนุ่งเหลืองคนทำชั่วนี่แหละคือตัวบาปให้พี่สาวไปถอดจริงแท้แน่นอนตัวบนนั้นฟังนางสีกาวตัวขาวๆจากเกียงเขาจะเอินว่าบุญว่าเป็นสิ่งประเสริฐจริงสามารถอำนวยผลเป็นความสุขของคนผู้ทำบุญไว้ผู้ใดทำผู้ใดใดบอนเป็นของผู้อื่นเปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มบอนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินการท่านคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้มีใจเขาพองให้มาใจมองมองพ่อเป็นแหวนและแก้วใส่เหลื่อมอยู่มือ ไอแดงต้อยเพิ่นว่าท่านก้นนี่เป็นเศรษฐีแม่นท่านก้นหยังท่านก้นกระตามาคอยบอกหรือท่านก้นคุหรือท่านก้นกระตาหรือท่านก้นเต่าหรือก้นงามๆสาวท้องแปนนี่บ่
ใส่ก้นงามแม่
ดี
โอ้ยบ่แม่นล้านมันเนาะพ่อ
ว่าไม่ล้านมันเอาโลด
มันใหญ่มันใหญ่บ่
บ่มันเหม็น
มันเหม็นพะลมบ่เนาะ เหม็นพะลมก็ว่าเหม็นดากเอา คันท่านคนนี้เป็นเศรษฐีดีกว่าสิเศร้าล่ำ
สิไปเฮ็ดหยังแม่
ไว้หาเลาะท่านคนแล้ว เลาะคนแล้วผู้บ่าวยืนอยู่พุ่นพูน
พูดแล้วทางผู้แห่งหลายแม่
เสีย เออเออผลเมียนเบิด
พูนพูน
เออเท่านั้นสองโบกเท่านั้นสองโบก
เออ พูดแล้วไล่เป็นโบกเป็นโบกถามเพิ่นซะก่อนแหน่เพิ่นสิเอาอยู่บ่ท่านก้นงามๆเนี่ย
ว่า ว่าจังไดเถ่าเอาบ่กลข่อย
เอายกคันเอายกขอขอยกมือขึ้นนะครับ
เอาไปสิเอายกมือขึ้นเบิ่งกันนะ
เอา นั่นเพิ่นสิเอาบ่น้อบาดนี้
ว่ามาสร้างปฏิเสธแต่มันคนมาลำ นี่แหละเพื่อนว่าท่านคนนี้เป็นเศรษฐี ท่านหมีเด็กเป็นแม่พระเจ้า ถึงเวลาแล้วบดุกลาก็ถึงเวลาก็มาบอกแม่ได้ดูคันแม่ได้จับไม่แม่บ่ลงเลยมุทเจ้าก็แจกไปดูไปยังให้ขอรับไปดูไปยังล่ะ ฉันตัวมันคือเครื่องหนึ่งกลางหนึ่งแม่ยังว่าอ้าวหวัดดีลูกละ
โอ้ย จักสิหาเวลาไหนมาขัดแม่เนาะแม่ก็จะมาล่ำมวน <laughs> ครับ ผมมาขัดอ้าว โอ้ยแม่เอ้ยบ่หอดแม่ดอกเมียก็บ่ได้กินมันโหดเบิดแล้ว โอเคนะครับเอาปรบมือให้คุณแม่ของเรานะครับ
มันเป็นจังไดดูล่ะบ่ทันได้ตกท้องพ่อมีพ่อมีหยังบ่ ไปหลังหันเฮา
<laughs> โอ้ย บอกน้ำแม่ซื้อๆกามกะหำหดแล้วล่ะลูกโอ้ยแม่เอ้ย <laughs> ครับขออนุญาตนะครับขาดความสุข แต่ว่าผมสิเอา ความโชคดีมาให้ อ่ะคือสิคือสิเหมาะสมกันอยู่เนาะ ครับก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ที่อยู่ในบ้าน ก็คือสิมาแล้วเนาะ พวกไปแห่ดอกไม้นั่นก็สิ